มีเงินแค่ 4,900 ก็ได้ iPhone มือหนึ่งแถมประกันศูนย์ได้ มาดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อยากได้ iPhone ราคาเบาๆ สภาพสวยๆ มาที่ ufriend กันเลยนะคะ เครื่องสวยเนี้ยไร้ตำหนิต้องเครื่องมือหนึ่งเลยค่ะ iPhone 11 เริ่มดาวน์ 4,900 บาท หรืองบน้อยเครื่องมือ 2 แล้วก็มีค่ะ ที่ ufriend เราคัดมาอย่างดีแถมราคาถูกกว่ามือหนึ่งเยอะค่ะ เรามีทั้งแบบวางดาวน์รับเครื่องเลย หรือจะออมดาวน์ก็ได้ในกรณีที่ไม่มีเงินดาวน์นะคะ ออมดาวน์ก็ง่ายมาก ๆ เพียงแค่เลือกรุ่น สี แล้วก็ความจุที่ต้องการ แล้วก็เลือกส่งว่าจะส่งรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์ เริ่มต้นแค่ 100 บาท ไม่ต้องมีบัตรเครดิต ติดบูโร ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีใบรับรองเงินเดือน ก็สามารถใช้ statement แทนได้ค่ะ แถมเลือกได้หลายรุ่นตั้งแต่ iPhone 11 จนถึง 15 Pro Max เลยนะคะ ถ้าตัดสินใจซื้อเครื่องแล้วอย่าลืมมาใช้บริการกับ ufriend เรามีทั้ง 17 สาขาทั่วไทยเลยนะคะ ง่าย ไว ชัวร์ผ่อน iPhone หรือ iPad ต้องมาผ่อนที่ ufriend นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม ufriend เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมทักแชทมาหาเรานะ บ๊ายบาย